สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวประชาสัมพันธ์โดยวสเก้าสามสี่อุทัยธานีนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี นะครับแล้วก็เพจ Facebook Live วสเก้าสามสี่ อุทัยธานีติดตามก็ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในช่วงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยมีผมสิบเอกธีรเดชมีทองเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้จะพาท่านฟังไปติดตามข่าวสารภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลชุดพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้าดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชนในพื้นที่ความคืบหน้าของภารกิจระดับความลึกของบ่อน้ำบาดาลหนึ่งร้อยเมตรปริมาณน้ำที่ได้สามลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงจำนวนผู้ได้รับผลประโยชน์สองร้อยหกสิบหกครัวเรือนประชาชนหกร้อยสี่สิบสามคนณบ้านโนนหมู่ที่สิบเก้าตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ไปต่อกันด้วยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสองสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินงานปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรแบบคอนกรีตเสริมเหล็กกว้างห้าเมตรไหลทางลูกรังข้างละ ศูนย์จุดสองห้า เมตรระยะทาง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เมตรพร้อมทั้งควบคุมกำกับดูแลเพื่อให้ได้มาตรฐานตามแบบของกองการช่างกองบังคับการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยมีผู้ได้รับผลประโยชน์หนึ่งร้อยสี่สิบแปดครัวเรือนประชาชนห้าร้อยสิบเก้าคนณพื้นที่หมู่ที่แปดบ้านหนองผักบุ้งตำบลหนองแวงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว